สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคำเป้าเช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันศุกร์นะฟุตบอลยังมีให้ลุ้นให้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับเริ่มกันเลยนะครับ 5 ทุ่มครึ่งครับลีกา2ของเยอรมันครับอันดับ 10 อย่างแซนเฮาเซนเปิดบ้านพบอันดับ 3ซังเปาลีนะครับแซนเฮาเซนนี่เปิดซีซั่นมา 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 ครับส่วนซังเปาลีชนะ 1 เสมอ 1 นะครับ head to head คู่นี้สูสีนะซังเปาลีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้แซนเฮาเซนไป 1 เกมจาก 5 นัดหลังสุดที่พบกันโดยตรงนะครับตัวผู้เล่นครับแซนเฮาเซนวันนี้ใช้ทิมคิสเตอร์ครับเดียโก้คอนเทนโตและดานิเอลเกตารูเอลนะครับส่วนซังเปาลีครับมีคริสโตเฟอร์อาร์วีเวอร์ครับแม็กซ์ดิกเกนและดานิเอลเคเร่นะครับคู่นี้แซนเฮาเซนเล่นในบ้านเสมอไหลสุดหนึ่งข้างแต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามแฟนๆเฮกันลั่นๆเลยซึ่งดูแล้วเจ๊ดำมองว่าโอกาสเสมอสูงนะดีไม่ดีซังเปาลีทีมเยือนบุกมาเก็บ3แต้มเต็มด้วยซ้ำเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนครับซังเปาลีครับ เที่ยงคืนตรงครับเดนิสซูเปอร์ลีกครับแรนเดอร์อันดับ 6 พบจ่าฝูงบรอนบี้นะครับแรนเดอร์นี่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก 3 นัดที่เปิดซีซั่นมาส่วนบรอนบี้ชนะรวดทั้ง 3 เกมเลยนะแถม head to head 5เกมล่าสุดก็ไม่เคยแพ้แรนเดอร์เลยชนะได้ 3 นัดและเสมอไป 2 เกมนะครับตัวผู้เล่นครับแรนเดอร์วันนี้ใช้ไซมอนเกรฟนะครับอังเดรโรเมอร์และเอมิลรีสส่วนบรอนบี้มีอันเดรียแม็กโซครับเยสเปอร์ลินสตรอมและมิเคลอูเร่นะครับคู่นี้บรอนบี้บุกไปแค่ชนะ 3 แต้มเต็มพร้อมเสียงหัวเราะเอิ๊กอาร์ของแฟนๆมาแน่นอนแต่ถ้าเสมอนี่ตัวชาครึ่งซีกซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสเสมอก็พอมีเล็กๆนะแต่ดูว่ามุมชนะน่าจะอยู่ฝั่งทีมเยือนครับจ่าฝูงวันนี้ให้มองไปที่บรอนบี้ครับ ปิดท้ายตี 1:45 นาทีกาโชสไตรเตอรี่นะครับฟิออเรนติน่าอันดับ 9 พบ 18 ซามโดเรียครับฟิออเปิดซีซั่นมา 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 นะครับส่วนลาซามเนี่ยแพ้มา 2 นัดติดเลย head to head คู่นี้ลาซามเป็นรองเล็กๆนะครับชนะได้ 1 เสมอไป 2 และแพ้ฟิออไป 2 นัดนะครับตัวผู้เล่นครับม่วงมหากาฬวันนี้ใช้มาตินกาเซเรสครับบอคาบาเรโรและฟรองริเบรี่นะครับส่วนซามโดเรียครับมีโอมาคอลเล่ครับอัลบินเอ็กดาวและศูนย์หน้าตัวเก่าฟาบิโอกวายาเรล่านะครับคู่นี้ฟิออเรนติน่าเล่นที่อาเตโมฟรังคีบังคับชนะ 1 สกอร์แฟนๆจะเฮ 50% ชนะมากกว่านั้นเฮ 100% ซึ่งดูแล้วพวกเขาดีกว่าซามโดเรียนะเกมรุกก็หลากหลายกว่าแถมเกมรับก็เหนียวแน่นกว่าซามโดเรียซึ่งเสียประตูง่ายเหลือเกินสำหรับลาซามวันนี้ดูแล้วฟิออเล่นในบ้านน่าจะเบียดเก็บ 3 แต้มได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดเพื่อเฮลั่นกันแล้วกันครับมองไปที่ทัพม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าครับสรุป 3 ทีมจะนำคำเป้าคือมาสุกแบบนี้นะครับซังเปาลีบรอนบี้ ฟิออเรนติน่าฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ